ไหนๆก็มีปีศาจแล้วขอเทพของแต่ละราศีด้วยได้ไหมครับ คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ จะรอช้าอยู่ใหญ่คะ เราไปชมกันเลยดีกว่า ว่าเทพประจำราศีของแต่ละราศีมีเทพองค์ใดกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เทพประจำราศีเมษ เทพมาร์ส เทพเจ้าแห่งสงคราม มาร์สเป็นเทพในตำนานเทพปกรณัมโรมัน ที่เทียบเท่ากับเทพแอรีส ในตำนานเทพปกรณัมกรีก เทพมาร์สเป็นเทพแห่งสงคราม เป็นลูกของเทพีจูโนและเทพจูปิเตอร์ เป็นสามีของเทพีเบโลนาและคนรักของเทพีวีนัส มาร์สเป็นเทพทางการทหารที่เป็นที่สักการะของกองทหารโรมัน นักรบโรมันถือว่า มาร์สเป็นเทพที่มีความสำคัญ เป็นลำดับสองรองลงมาจากเทพจูปิเตอร์นั่นเองค่ะ เทพประจำราศีพฤษภและตุล วีนัส เทพีแห่งความรักและความงาม วีนัสเป็นเทพเจ้าโรมันซึ่งมีหน้าที่ครอบคลุมความรัก ความงาม เพศ ภาวะเจริญพันธุ์ และความรุ่งเรือง ในเทพปกรณัมโรมัน พระนางทรงเป็นมารดา แห่งชาวโรมันผ่านพระโอรสไอนีอัส ผู้รอดจากสงครามกรุงทรอยแล้วหนีมายังกรุงอิตาลี จูเลียสซีซ่าอ้างว่าพระนางเป็นบรรพบุรุษของตน วีนัสเป็นหัวใจของเทศกาลศาสนาหลายเทศกาล และได้รับการเคารพบูชาในศาสนาโรมัน ภายใต้ชื่อลัทธิต่างๆอีกด้วยค่ะ เทพประจำราศีเมถุนและราศีกันย์ เมอร์คิวรี เทพเจ้าแห่งการสื่อสาร เมอร์คิวรีเป็นเทพผู้คุ้มครองเหล่านักเดินทาง คนเลี้ยงแกะ โจรผู้เร่ร่อน กวี นักกีฬา นักประดิษฐ์ และพ่อค้า จนอาจเรียกได้ว่า เมอร์คิวรีเป็นเทพแห่งการสื่อสาร พระองค์ทรงเป็นบุตรของเทพซุส เกิดแต่นางเมยา มีของวิเศษคือหมวก และรองเท้ามีปีก เรียกว่าเพตาซัส ซึ่งเป็นของขวัญที่ได้รับจากเทพบิดา เพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นเทพสื่อสารได้ดีนั่นเองค่ะ ห้าราศีออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหกราศีที่เหลือ Follow และติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะ